โอเคนะฮะกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่ผมเม่นจากช่อง MN Gamer TV วันนี้เราจะมารีวิวกันว่า เราจะมารีวิวบอกว่าไอ้ลูกแก้วอันเนี้ยมันทำอะไรได้ ไอ้ลูกแก้วอันเนี้ย มันเอาวีอีโวกับซึนะ คือตัวนี้ซึนะอยู่ไหน นี่ไง มันเอาวีอีโวกับตัวนี้ นี่ แล้วก็จะได้ซึนะ6ดาวที่เป็น ร่าง ดับเครื่องชนแล้ว ดับเครื่องชนแบบ วงโกเล่เป็นวงโกเล่ family แล้วอะ เข้าใจไหม กูไม่รู้ว่าตอนมันเรียกว่าอะไรแต่กูจำได้ว่า ค่อนข้างโหด โอเค เราจะมารีวิวกันว่าตัวนี้จะดีหรือเปล่า น่าจะดีแหละ เคยเห็นในดิสมาแล้ว ไอตัวนี้ตามจริงตัวนี้มาตีแอร์ด้วยนะ ในคลิปลืมบอกลืมดู โอเคตอนนั้นมาตีแอร์ด้วย แต่อัพขั้นสุดท้ายถึงจะตีแอร์ โอเค มาดูซึนะกันตัวที่เราสนใจมากที่สุด ไม่ใช่ตัวเหี้ยนั้น ซึนะนี่ไง ซึนะ damage เริ่มต้นจะอยู่ที่6เอ้ยไม่ใช่ damage ไอ้6วิโจมตี1ทีระยะ30 damage 1,300 จะมีเอฟเฟกต์ติดตัวเราด้วยก็คือเอฟเฟกต์อะไร นี่ไง เอฟเฟกต์ดับขึ้นชนลงบนหัวเรา โอเคนะ ไปลองกันว่าตัวนี้จะพิเศษยังไง มาดูกัน โอเค ตัวนี้เป็นตัวที่เห็นมานานแล้ว นานมากๆ แล้วก็อยากให้มาเร็วๆ ซึ่งผมชอบมากเลยในเรื่อง เป็นตัวที่เท่ๆ ดูตั้งแต่อนุบาล ดูตั้งแต่ตอนอยู่ป.1 ป.2 ชอบมาก ชอบท่า X Burner ของมัน อย่างเท่เลย ดูซิในเรื่อง ในนี้ มันจะขนาดไหน น่าจะติดไฟกับติดฟีดด้วยมั้ง เพราะในเรื่องมันมีท่าหนึ่งที่มันติดฟีด ถ้าอะไร00อะไรสักอย่างเนี่ย ลืมชื่อท่าหมดแล้ว จำได้แค่ท่าเดียวในเรื่อง X Burner มาเร็วซึนะโยชิกันซึนะโยชิ สวัสดะซึนะโยชิ มีตัวเดียวในสตาร์พาร์ทั้งหมดเนี่ยที่รู้ชื่อไอ้เหี้ยเอ้ย <laughs> ตัวอื่นมึงไม่รู้จักอะรู้จักแค่ตัวนี้ตัวเดียว กับอีกตัวหนึ่งที่มันอยู่ในเรื่องไอ้ จันทานำพาสู่ต่างโลกก็รู้แค่ตัวนั้นแหละ ที่สตาร์พาร์ทกับไอ ตัวอะไรนะลืมชื่อ โซมะรู้แค่นั้นแหละ โอเคสวัสดา จะตีเป็น Circle AOE ค่อนข้างกว้างเลยนะ มาดูกันว่าจะตีติดไฟหรือเปล่า ติด burn ติด burn ด้วยนะฮะ โอเค เป็นธาตุไฟด้วยนะฮะ ติด burn ธาตุไฟลง story ได้แน่นอนไม่ต้องห่วง โอเค อัพขั้นแรกบวก damage มา 1,000 บวกระยะมา 10 ใช้เงิน 750 ขั้นที่ 2 จะบวก damage มา 1,650 บวกระยะมา 10 ใช้เงิน 1,000 อัพประมาณ 8-9 ขั้นประมาณนั้น อัพขั้นที่ 3 บวก damage มา 2,000 บวกระยะมา 10 ใช้เงิน 1,865 ขั้นที่ 4 บวก damage มา 2,200 บวกระยะมา 10 ใช้เงิน 2,500 ขั้นที่เท่าไหร่วะ ขั้นที่ 5 บวก damage มา 2,500 บวกระยะมา 10 แล้วก็เปลี่ยนท่าว่า ice burn ไอ burn ไอ burn โอเค มาดูที่จะติด freeze ไหม ไม่ติด freeze นะ แต่เป็นท่าแบบ freeze แต่มันไม่ติด freeze โอเค ขั้นที่ 6 บวก damage มา 2,600 บวกแล้วมา 10 ใช้เงิน 3,500 ขั้นที่ 6 เอ้ย ขั้นที่ 7 บวก damage มา 12,500 บวกแล้วมา 10 ใช้เงิน 20,000 ขั้นที่ 8 บวก damage มา 1,000 เอ้ย 17,500 บวกแล้วมา 10 ใช้เงิน 40,000 ขั้นที่ 9 อัพ 10 ขั้นเหรอ เออ อัพ 10 ขั้น ขั้นที่ 9 บวก damage มา 25,000 บวกระยะมา 10 ใช้เงิน 50,000 นี่แหละ ค่าที่เรารอคอย ค่าที่พวกเรานั้นชอบกันมากมาก อัพไปแป๊บนึงเดี๋ยวอัพเลือดก่อน เดี๋ยวมันแตกเร็ว โอเค ขั้นสุดท้าย ชื่อท่าว่า X Flame หรือ X Burner อะไร ในเรื่อง บวก damage มา 40,000 เอ้ย บวกระยะมา 10 ใช้เงิน 7,000 เอ้ย 70,000 ขอดูท่าหน่อย X Burner ตัวนี้จะติด burn ประมาณ 5 ฮิตหรือเปล่า 5 4-5 ฮิตก็ประมาณ 400,000 300,000 ก็น่าจะเป็นตัวติดไฟที่แรงที่สุด แรงกว่าเรนโกคุ น่าจะแรงกว่าเรนโกคุ ใช้เงินอัพประมาณ 100,000 กว่าแสนหกแสนแปดหมื่นแสนเก้าหมื่นประมาณ อัพไปไอ้บัฟไป เฮ้ยดับ ไม่โดนเนาะ โอเคเกือบโดน ตัวนี้จะอยู่ที่ 300,000 ถ้าประมาณล้านหนึ่งถ้ามันตีไปถ้ามันตี X burner ติดไฟไปก็ประมาณล้านหนึ่ง โอเค ตัวนี้ก็ค่อนข้างดีเลยนะ ดีมากเลยนะ ดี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 เหมือนจะติด freeze นะไอตัวนั้น skill นั้นแต่มันไม่ติด freeze ก็ไม่เป็นไร ถือว่าให้อภัยกันได้ ติด burn ก็ยังดี โอเค ปกต้องมา คลิปนี้อาจจะลง หลังคลิปเมื่อกี้นะ คลิปนี้น่าจะลงหลังคลิปรีวิว Star Plus โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับจบทุกอย่างของ Star Plus หมดแล้ว หมดแล้ว โอเค หมดทุกอย่างแล้ว หายข้องใจทุกอย่างแล้ว เรื่องลูกแก้วนี้ก็หายข้องใจไปแล้วว่ามันได้ซึนะอันนี้ โอเค ทุกอย่างก็จบแล้ว รอแต่แค่ อีเวนต์ใหม่ อัปเดตใหม่ แค่นั้นตัวละครใหม่ ที่กูต้องไปฟาร์ม damage ต้องไปเก็บเพชร ต้องไปทำอะไรทุกอย่าง โอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะ แล้วก็เจอกันคลิปใหม่ บ๊ายบาย